สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านเนาะครับ สวัสดีไปยังทีมงานเจวัน หรือว่าโชเฟอร์เปียเนาะครับมื้อนี้ อยู่ทาง อำเภอเสลภูมิพี่น้องมื้อนี้ อยู่ภูดินบ้านโศกม่วงครับ พาพี่พน้องมาชมรถสิบล้อรถดำหกล้อแต่งสิ่งแต่งสวยพี่น้องมื้อนี้ นะครับ อันนี้เป็นเมกาครับ สองร้อยสิบแรงแรงมาเนาะครับ ของเสีย ล้านจันปัญญา เสียทางอำเภอเสลภูมิเฮาเนาะครับ ไปหามาแวะเพิ่นได้ครับตรงข้ามปตทอำเภอเสลภูมิเฮาล่ะ ร้านจันปัญญา ขายเสื้อผ้าเนาะครับ อ่ามีทุกรูปทุกแบบพี่น้องไป เลือกหา ใส่ใจกันนะครับ ไปชมไปเบิ่งกันเอาไปแล้วครับ เมกานะครับฮีโน่ โอ้ข้างหลังเป็นกัปตันอเมริกาพี่น้อง น่าจะเป็น เจ โอ เจ็ด อี นะครับ อ่ะพารถดำเจ้าน้อยพี่น้องอ่าชมเจ้า เอ็ม โอ รอไปพังๆนะครับ เป็นโคมัสสุ พี ซี สองร้อยพี่น้อง ใส่เครื่องโคมัสสุนะครับ เอส เอ เอ หก ดี หนึ่งศูนย์เจ็ด อี ขีดหนึ่ง หกสูบเทอร์โบพี่น้อง คอมมันเร็วนะครับ ใบแท็กแปดสิบลูกเลยเจ็ดโตแค่เลียสองโตครับ พุ่งจีอยู่ที่ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรพี่น้อง บูมอามเสริมแผ่นเหล็กสามแฉกนะครับ น้ำหนัก ยี่สิบตันครึ่งนะครับนี่สำหรับน้ำหนักปฏิบัติการของเพิ่น เจวัน อ่ะมาแล้วครับ อ่าสมอนายักษ์เนาะพี่น้องร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา คอรวบช่าง มาแต่อูเฮียไพร่นะครับ บ่าวแช่น แต่งรอแต่งสิ่งแต่งสวยพี่น้อง โอ้ โอเคนะครับ ซูโม่ครับ เอฟ เอ็ม สองสองเจ็ดพี่น้อง หรือว่ารอพี่น้อง อ่าสำหรับคุณปูนี่ ร้อยแปดสิบห้าแรงมาครับ เอช โอ เจ็ด ซี อากาศร้อนพี่น้อง น่าจะมีฝนมาอีกอยู่เนาะเนาะครับ โอ้ยโอ้ ถือว่ายังรอพี่น้อง อ่า ประหยัดงบนะพี่น้องสำหรับรุ่นนี้ เอาฟูโซ่พี่น้อง เอฟ เอ็ม ห้าสองเจ็ด เอส นะครับ ราชาบอดิน มิตซูบิชินะครับ สองร้อยยี่สิบแรงมาครับ โอ้ ลงไปทั้งพุ่นได้อยู่บ่สิบล้อ
ทางไหน
พุ่นแล้ว
มันลมบ่
ห้วยนั่นเนี่ยเพิ่นลงไปแล้วแม่โคลงไปจกทางไปแล้ว
นวมเลยเตะ
บ่บ่นวมเด้แกนอยู่
เตะ
เออ เสียเปียว่าสิบล้อว่าได้ก็ได้ตัวว่าซั่น <laughs> แม่โคว่า
ขอพานยางไปเบิ่งเด้
ว่า เอาราชาบอดินพี่น้องมื้อนี้ อ่ามาชมความแรงนะครับ เป็นผู้โซ่ เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส นะครับ สำหรับตัวนี้เพิ่น สองร้อยยี่สิบแรงมานะครับ มาแต่ถ้ากาฬสินธุ์บ่ ไปคือกาฬสินธุ์
ผมอยู่ละเอียดนี่
บ่
เฮ็ดตุไปเอาเมียกัน
โอ้ คนบ้านเดียวกันนี่ตัวนี้ที่ <laughs> อ่ะ เว้าจาภาษาบ้านเฮาพี่น้องมื้อนี้ อยู่กับพ่อใหญ่สมบัติดำเสียงนะครับ อ่ะเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอาไป สองร้อยยี่สิบแรงมาครับ ผู้โซ่นะครับ หรือว่าพี่หลง โอ้ แรงครับแรง อ่ะ อันนี้เป็น ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับ พี่หลง ตัวนี้เป็น เอฟ เอ็น อาร์ สองเจ็ด นะครับ บ่มีเอสพี่น้อง ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับ ที่หลง นี่เป็นว่าราชาแห่งบ่อดินนะครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาครับสำหรับเพิ่นนี่ อ่ะถืออกถือใจก็ กด subscribe กดติดตามให้กำลังใจน้ำในเด้อพี่น้อง ถือว่าเป็นคลิปแรกแหกหมันเนาะครับ สำหรับ สมบัติดั้มซิ่งเนาะครับ บอกเคยไทย สิบล้อหรือว่าราชาบ่อดินเลยพี่น้องนี่เป็นคลิปแรกครับ ฝากเนื้อฝากโต นำจากคนในเด้อพี่น้อง อยู่กับทีมงานเจวันครับ PC สองร้อย m o นะครับ เสียเปีย เป็นผู้จัดหนังจัดเต็มพี่น้องมื้อนี้ แล่นไปทั้ง ทั้งซี่เนาะครับ ทั้งท่าสะแบงพี่น้อง คนละครับมองคนเท่บ้านควงใหญ่ครับ ก็ถือว่าไกลเติบอยู่พี่น้องหลายโลอยู่ จากบ่อดินไปนี่ก็น่าจะประมาณหกเจ็ดกิโลเนาะครับ หรืออาจจะหลายกว่านั้นพี่น้องไปกลับก็ที่อยู่ประมาณสิบ สี่สิบห้าโลเนาะครับ โอ้ผมว่าจะนับ ใส่จักอุ้มผมก็เริ่มอีกแล้ว อ้าวปวด เดี๋ยว อ่ะไป ไปแล้วครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาพี่น้อง พี่หลง โอ้ เดี๋ยว อ่ะ เด็กก้านะครับ ร้อยเก้าสิบห้าแรกมาครับนี่ เอฟ วี แซด อ่ะจากที่ ถือรุ่นบ่ถือรุ่นแล้วพี่น้องผมก็ ยังบ่ทันหูจัก <laughs> อ่า อ่ามี ตัวหนังสือเขียนว่า เอฟ วี แซด นะครับ แต่ว่าถามโชเฟอร์เพิ่นว่าร้อยเก้าสิบห้าแรงมาพี่น้องสำหรับเพิ่นนี่ อ่าสติกเกอร์นี่ ของจริงหรือของตัวพวกผมกับบ่ฮู้คือกันนะครับ แต่ว่าโชเฟอร์ว่าร้อยเก้าสิบห้านะครับ เอา จัดไปครับเสียเปีย ขอบคุณขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมนะครับ ผู้ให้กำลังใจสมบัติดั้มซิ่งมาตลอดนะครับ ที่พยายามปรับปรุง ในจุดที่ บ่ดีบ่งามพี่น้อง หรือว่าเว้าผิดเว้าถือกะขอโทษขออภัยนะพี่น้อง เว้าก็ยังบ่ทันคล่องเนาะครับ ที่เป็นคือคือกักกักแน่กะ อดฟังเอาซะก่อนเด้อพี่น้อง เว้าไทยกะบ่ทันเก่งครับ เว้าย่ำใดลิ้นแข็งครับ ก็เลยเอาภาษาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องมันจัง อ่าเว้าง่ายเว้าคล่องแน่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมกับศิลาพี่ลาน้องเพียงสามีสกอนพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวล่าด้วยเจ้าเด็กก้านี่ละพี่น้องนี่ร้อยเก้าสิบห้าแรงมาเนาะครับ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจัง พ้อกันไหมเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ อ่ามีเงินทองใส่ล้นไม้ล้นมือพี่น้อง ฝากกดติดตามน้ำในเด้อครับ สวัสดีครับ